นี่ครับพี่น้องหลังจากเปลี่ยนก๊อกน้ำมันตัวนี้ครับนี่ครับที่มันอยู่ใต้ถังครับ มันเสียครับ ตาดเบิ่งครับ อ๋อ พูดนะครับ พี่น้องเห็นว่าพูดนะ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ มีเคสหนึ่งครับเป็นมอไซค์ครับอากิระครับ ลูกค้าเพิ่นเอามาครับใส่รถปิกอัพมา เพิ่นว่าช่างพะนะรถเป็นหยังงูคือสตาร์ทบ่ได้พะนะ เหยียบมันคันสตาร์ทนี่ครับแข็งเกเรเลยว่าซั่น ต้องใส่เครื่องน็อกแล้วล่ะพังแล้วล่ะพะนะผมก็เลยว่าครับเดี๋ยวใจเย็นๆเด้อเดี๋ยวเอาลงมาก่อนเดี๋ยวผมสิเบิ่งให้ผมว่าจั่งซี้ บัดเพิ่นก็ลงรถแล้วเพิ่นว่าเฮ็ดรถเด้อมันอันใดบ่ดีอันใดพังเครื่องตายเครื่องน็อกเฮ็ดไปเลยเด้อผมก็เลยว่าครับเดี๋ยวผมเบิ่งให้มันเป็นหยังเดี๋ยวผมสิโทรไปบอกเด้อ บ้านผมก็เลยทำการ ถอดเบิ่งมายันมันแข็งอีหลีมันลูกสูบมันบ่ขยับเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็เลยทำการ เปิดฝาสูบเบิ่งครับว่ามันเป็นหยังลูกสูบคือบ่ขยับครับ บ้านนี้ ผลที่ได้ก็คือจังซี่ครับ พี่น้องเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งครับ นี่ครับอากิระยันขาสตาร์ทบ่ลงแต่ว่าสภาพรถเพิ่น โอ้ดีครับสภาพเพิ่น ดูดีครับรถคันนี้ รักษาดีอยู่ครับนี่ครับไม่ไหมยกชุดสีชุดหยางเพิ่นเฮ็ดดีอยู่ครับใหม่ๆล้อเหลี่ยมๆอยู่ครับ นี่ครับ ขยับแล้วครับพี่น้อง ขยับแล้วลูกสูบขยับแล้ว ครับแต่ว่าอันที่อยู่ในห้องเครื่องในลูกสูบที่ละครับ พูดนะ พูดนะครับ พี่น้องเห็นว่าพูดนะ พูดนะ พี่น้องเห็นหยังออกมาบ่ครับ พูดนะครับพี่น้อง น้ำมันครับน้ำมัน มันลงเข้าไปในนี้ครับนี่เข้าไปในห้องเผาไหม้ครับ แล้วบัดที่นี่มันพอลูกสูบมันดูดขึ้นมาบ่ครับมันดูดขึ้นมาจังซี่ มันมาดันฝา มันกัด มันขึ้นบ่สุดไหมครับมันขึ้นบ่สุดมันก็ตึกนั่นตัวครับลูกสูบมันก็ตึก ขาสตาร์ทก็แข็งยันบ่ลงที่ครับบานพี่น้อง เปิ้นว่าเครื่องนอกมันบ่แม่นครับ นี่ครับ ไอ้ที่มันเป็นก็คือ น้ำมันเชื้อเพลิงครับลงไปได้ยังไงบุนี่พี่น้อง แต่เก่าสองจังหวะนี่คันจอดไปโดนโดนอีหลีนี่ก็มีแต่พวกสองที่ครับ มันไหลมาปั๊ม บ่ดีจังซี่มันไหลมาแล้วมันก็สิไหลลงไอ้ข้อหลีดขบู แล้วก็ไหลลงของเผาใหม่เลยครับ โดนโดนอีหลีได้ครับมันสิค่อยๆซึมมาเรื่อยๆมันก็สิมาอยู่นี่คือกันเวลายันก็ตึกเนี่ยที่แรก เอาลงมาผมก็คิดว่าอาจจะเป็นจังซั่นนะครับ บัดมาถอดฝา กดสตาร์ทให้พี่น้องเบิ่งแล้ว บ่แม่นติล่ะครับบาด น้ำมันเบนซินครับ เดี๋ยวผมคิดว่ากรณีนี้นะพี่น้องเด้อ ผมคิดว่าน่าจะเป็นก๊อกน้ำมันเสียพี่น้อง ก๊อกน้ำมันพัง ก๊อกน้ำมันเบนซินครับ ก๊อกน้ำมันที่อยู่นี่ครับ ใต้ถังหม่องนี้ ผมว่าน่าจะมีปัญหาครับ มันปิดน้ำมันบ่อยู่ มันก็จะไหล มันจะไหลย้อนมาตรงสายดูดครับพี่น้อง มันจะมีสายดูดอยู่คอรีดมันครับ มันสิบ่ลงสายน้ำมัน มันสิล่วงใส่สายดูดครับ พอมันบ่ผ่านคาบูปุ๊บ มันจะผ่านรีดเลยครับ คอรีดปุ๊บ พอมันผ่านคอรีดปุ๊บ มันสิลงไปในห้องเผาไหม้เลยครับ พอมาอยู่จั่งซี้มันก็จะมีอาการยันแล้วติดตึกติดตึกครับ เคสนี้ก็รู้เรื่องเนาะพี่น้องเนาะว่ามันเป็นอีหยัง เดี๋ยวผมสิทำการไล่น้ำมันในห้องเผาไหม้นี่ออกให้เบิดครับ แล้วก็สตาร์ทเบิ่ง แล้วสิสตาร์ทให้มันติด แล้วผมก็จะไปเช็คเบิ่งว่าก๊อกน้ำมันมันซึมอีหลีบ่ ถ้าเกิดว่าก๊อกน้ำมันซึมก็ เฮาก็ทำการเปลี่ยนก๊อกน้ำมันใหม่ครับ วิธีเช็คได้จั่งใดติครับ เฮาถอดสายดูด เฮาถอดสายดูดเบิ่งครับ เราจับสะบัดสะบัดเบิ่ง ถ้ามีน้ำมัน มีหยังเปียกๆ นั่นแหละครับ แม่นแล้ว เพราะว่าสายดูดนี่มันสิมีแต่อากาศผ่านครับ น้ำมันสิผ่านบ่ได้เลย ถ้าน้ำมันผ่านได้ เวลามันสตาร์ทได้นี่ มันก็สิเร่งสิหอนไหมครับพี่น้อง มันสิ เครื่องมันสิบ่ รอบเครื่องรอบหยังมันสิบ่นิ่งบ่เบาดีครับ ไปกันครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิไปไล่น้ำมันออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไล่ออกให้หมดครับ หมดแล้ว ผมสิทำการไปเบิ่งก๊อกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ไป ถ้าเบิ่งนำกันครับ เดี๋ยวผมไล่น้ำมันออกก่อนครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง หลังจากเปลี่ยนก๊อกน้ำมันตัวนี้ครับ นี่ครับ ที่มันอยู่ใต้ถังครับ มันเสียครับ เสีย อันนี้เป็นสายน้ำมันครับ นี่สายดูดเนาะ บัดนี้มันไหล สายดูดมันลงไปอย่างที่ผมให้เบิ่งล่ะพี่น้อง มันรั่ว บัดลองมาสตาร์ทเบิ่งครับ ติดบ่ครับ สตาร์ทเบิ่งครับ อ๋อ ได้ครับ ได้